สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าชมจะมาพาวาดเย็นตาโฟกันนะ เริ่มเลย เริ่มจากร่างภาพก่อนนะคะ แล้วก็ต่อไปเราก็ใช้เครื่องมือแลสโซ่ เอามาลากเส้นประล้อมๆให้ล้อมภาพ เอามาลากเส้นประล้อมภาพและวัตถุที่เราต้องการจะลงสีนะ จะเห็นว่าเมื่อเราลงสีในเส้นประแล้วเนี่ย สีก็จะไม่เลอะออกนอกเส้นประเลยนะ ทีนี้ก็มาบวกอีกหนึ่ง layer ค่ะ แล้วก็ปรับสี layer พื้นหลังให้จางลงนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใช้ brush สีน้ำขอบ 2 สลับกับ brush สีน้ำขอบ 3 ค่อยๆระบายสีลงไปในพื้นที่ที่เราเลือกเอาไว้นะ เสร็จแล้วเราก็ปลดเส้น lasso ออกนะ ถ้าว่าเสร็จแล้วเราก็ปลดเส้นออกแล้วก็ไปล้อมวัตถุอันใหม่ แล้วก็ลงสีเหมือนเดิมค่ะ มันจะง่ายนะคะ การล้อมเส้นประเนี่ยค่ะ มาสีจะไม่เลอะออกนอกเส้น เหมือนกับที่ถ้าเป็นการวาดแบบปกติบนกระดาษก็เหมือนกับใช้นิโต้ล้อมอะไร ล้อมภาพแบบนี้นะคะ มันก็จะง่ายในการระบายสีค่ะ จะเห็นว่า ถ้าสมมุติว่าเราต้องการเพิ่มพื้นที่ที่เราจะเลือกเพื่อลงสีนะ เราใช้เส้นประเนี่ยล้อมเพิ่มออกไป พื้นที่เพิ่มพื้นที่ได้นะ เนี่ยดูตามรูปเนี่ยค่ะ ก้อน สีน้ำตาลอันเนี้ย เราล้อมภาพปุ๊บ เสร็จแล้วเราก็เอาบัตร มาแตะเพิ่มสีมันก็จะเพิ่มขึ้นตรงพื้นที่ที่เลือกเนาะ
ลบพื้นที่ที่เลือกแล้วก็ไปลัสโซ่ใหม่ ก็มาล้อมอันใหม่ ทีนี้มันเกยกันก็ต้องบวกอีกหนึ่ง layer ลงมาข้างล่าง
อันนี้ก็เหมือนเดิมค่ะ ไปลบอันที่เราเลือกอันก่อนหน้านี้ก่อนนะ ลบเส้นประก่อน แล้วก็มาล้อมอันใหม่ แล้วก็ ลงสีเหมือนเดิมนะ ใช้บรัชสีน้ำขอบ2 แตะแล้วก็เทสีลงไปนะคะ แล้วก็แต่งด้วยจุดเล็กๆนะ แตะแตะแตะไป ก็ดูว่าตรงไหนควรจะแต่งอะไรบ้างตามตัวอย่างนะ ใส่เงาด้วยสีเข้มๆในจุดที่ลึกลงไปนะคะ ที่ป้าชมล้อมไว้เมื่อกี้นะเล็กๆเนี่ยรูทะลุนะ ทีนี้ก็มาตกแต่งสีกุ้งกันค่ะ ค่อยๆเติมนะคะ
สเก็ตผิดนะเนี่ยดูดิ ห่างตั้งเยอะ
อันนี้ก็มีใบต้นหอมเนาะ สีเขียว ค่อยๆแต่ง จะเห็นว่าป้าชมจะไม่ทา ไม่ลงสีพรวดลงเลยนะ จะค่อยๆแตะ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 เนาะ เพราะมันมีแสงมีเงา อันนี้มันเป็นสีน้ำนะ ป้าชมก็จะไม่เกลี่ยมันมากนะคะ ให้มันมีคราบของความเป็นสีน้ำอยู่ด้วยนะ อันนี้ก็ใช่เกี๊ยวไหมเนี่ย มีรูดำๆด้วย โอเค เราก็ล้อมมันลงไปนะคะ ช่องเล็กๆนี้ แล้วก็แตะสีเนาะ อันนี้ของยากละ มันก็คือเห็ดหูหนูขาวใช่ไหม ผู้ชมก็จะลงสีเข้มๆที่อยู่ลึกลงไปในหลืบนะ ทิ้งไว้แค่นี้ก่อน แล้วค่อยกลับมาไล่เฉด ไปทำอย่างอื่นก่อน เรามาวาดช้อนกันดีกว่านะ มันจะมีไฮไลท์ตัดสลับกับสีเข้มของโลหะ มันจะออกคมๆหน่อย แล้วก็สีมันจะดู คมชัดน่ะเนาะ ขาวเป็นขาว ดำเป็นดำอย่างเงี้ย แต่มองแล้วมันเหมือน เงาสะท้อนน่ะ มันปิ๊งแวบขึ้นมาเป็นแบบโลหะเนาะคะ ตอนนี้เราก็ใช้สี มา ไลท์ตรงขอบนอก ของช้อนนะ เพื่อตัดให้ช้อนมัน ให้เห็นขอบของช้อนนะคะ ปรับสีน้ำให้เข้มก่อน นะ ปรับสีน้ำให้เข้มก่อน ทีนี้เราก็ไปลบสีน้ำ เย็นตาโฟออก เพื่อจะได้เห็นวัตถุของพวก ลูกชิ้นเกี๊ยวอะไรต่างๆที่มันลอยอยู่นะคะ มันจะต้องลบออกก่อน ลบสีแดงออกก่อน
ค่อยๆได้ไปนะประมาณเนี้ย แล้วแต่เทคนิคใครเทคนิคมันเนอะ ผู้ชมทำแบบนี้สำหรับงานนี้ ไปที่ลัสโซ่
ทีนี้เราก็มาวาดเกี๊ยวกันก่อนนะคะ เราล้อมด้วยแลสโซ่เหมือนเดิม แล้วใช้บัตรสีน้ำขอบ3นะ แตะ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 ก่อน เริ่มจากสีอ่อน แล้วค่อยเอา ทำพู่กันให้เล็ก แล้วก็จิ้มจิ้มลงไปตรงที่มันเป็นเงาให้สีมันเข้มให้มันเป็นเงานะคะ ตอนนี้เราก็มาเลือก layer ของ น้ำเย็นตาโฟนะคะ อันนี้นะ แล้วก็ เราก็ไป alpha lock มัน เพื่อที่เราจะได้ระบายสีเข้มๆ แล้วมันจะไม่หลุดออกจาก layer นี้ไม่ไปเลอะข้างนอกนะคะ alpha lock นี้จะใช้ตอนที่เราวาดรูป มีพื้นสีลงไปในรูปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็จะถมสีเพิ่มให้มันเข้มหรือให้มันอ่อนให้มันจางหรือใส่ texture ใดๆ มันก็จะไม่หลุดออกนอกพื้นที่ที่เราลงสีเอาไว้แล้วอย่างนี้นะคะ เราจะใช้สีแดงก็ปรับให้จางหน่อย จะได้มองเหมือนน้ำของเย็นตาโฟอ่ะมันซึมเข้าไปใน อะไรอ่ะ ซึมเข้าไปในเห็ดหูหนูขาวนะคะ พอเราวาดวัตถุต่างๆครบแล้วเนาะเราก็มาตกแต่งสีตามมุมต่างๆที่มันชิดกันอ่ะ มันจะเป็นรู ลึกๆอ่ะเนาะก็ใช้สีเข้มๆเนาะ แล้วก็ ตอนนี้ก็มาใช้สีฟ้านะคะเพ้นที่ชามกัน เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนพื้นหลังให้เป็นพื้นหลังโปร่งแสงก่อนนะคะเพื่อที่จะได้เห็นว่าตรงไหนสีทะลุบ้างเนาะ เราก็จะมาถมสีตรงนั้นให้เต็ม ป้าชมใช้สีขาวนะคะ ใช้บัตรปากกา marker แบบแข็งค่ะจะได้พื้นที่ใหญ่นะ ไปที่อีก layer หนึ่งเอาไปไว้ข้างบน เราจะวาดตะเกียบกัน ใช้ไม้บรรทัดช่วยลากเส้นนะคะ เอายาวอีกหน่อย
แล้วก็ Alpha Lock นี่ปรับ นี่นะ ปรับไม้บรรทัด โอ๊ย ให้มันอยู่ประมาณนี้ โอเค
ใช้สีสว่างทำไฮไลท์นะ ใส่ลายนิดนึง ตอนนี้ก็ไปบวกเพิ่ม layer นะ แล้วก็ไปที่ Move to ค่ะ เอียงมันนิดนึง ก็ใส่แรงเงาที่ตะเกียบค่ะ มาแต่งช้อนกัน คัดเงาใส่แสงเนาะ
<laughs> บาดสีน้ำมันคุมไม่ได้ค่ะ ทุกคนขออภัย ผู้ชมขอทำแบบนี้ก่อน ไปยังลบ ถ้าเป็นบาดสีน้ำจริงๆอ่ะ เราก็ยังคุมมันได้เพราะ
โอ้เดี๋ยวเรายังไม่ได้ใส่กระดาษเลย
Alpha Lock มัน อันนี้นะ layer 2นะ ก็คือ layer ของไอ้นี่
อันนี้เราใส่แสงที่ขอบชามนะ จะได้ดูมีความหนานะคะ ใช้ airbrush นะ สีขาว
อันนี้มันคือ digital paint เด้อมันไม่ใช่สีน้ำจริง เราก็ใช้ airbrush ได้เนาะ <laughs> ไม่ผิดเนาะ เป็นเทคนิคนะ ต้องการแค่นี้แหละ ต้องการจริงๆ คือต้องการแค่ <laughs> ใช้สีน้ำแล้วใช้บัตรสีน้ำไม่รอดนะ ต้องใช้ airbrush นะคะ ขออภัยผู้รู้ทุกท่านด้วยนะ ว่าชมฉนัดจะอีเด้อ
ใส่เงาลบความคมชัด ให้มัน blend เข้าหากันนะ ดูทุกตรงทุกมุมเลยนะคะ
มีคราบๆนิดหน่อย ถือว่าได้ ถือว่าได้ ชมเอาสีไอเนี้ย สีของพื้นน่ะมาลบ <laughs> ลบให้มันจางดู เอ้ย ได้ละ นี่มันเหมือนไม่ได้ มันคมไปเนาะเนี่ย ไปลบมัน ปิดนั่น อ่ะเซ็นชื่อเซ็นชื่อ เพื่อนชม โอ้ นี่
ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยวาดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามดูจนจบนะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะ